إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه سلم تسليما كثيرا. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. พี่น้องผู้ที่มารวมละหมาดจุมอะห์ ที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลาย จงยำเกรงตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อย่างแท้จริงเถิด จงชุกรขอบคุณต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในทุกๆสภาพ จงรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มาก เพราะการยำเกรงตักวาต่ออัลลอฮ์ การชุกรขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและการซิกรุลลอฮ์ รำลึกถึงพระองค์นั้น จะทำให้เรา ประสบความสำเร็จ จะทำให้เรา ได้รับชัยชนะ ทั้งในโลกดุนยานี้และก็ในโลกอาคิเราะห์ พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทั้งหลาย ในขณะที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้สั่งใช้ต่อรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ประกาศอิสลาม ในนครมักกะฮ์13 ปี และในนครมะดีนะห์นะครับ10 ปี โดยประมาณ บรรดาซอฮาบะห์ บรรดาสาวกของท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้เป็นผู้ที่ ช่วยเหลือ สนับสนุน และก็ ยืนหยัดอยู่บนสัจธรรม เผยแผ่สิ่งที่เป็น อิสลามที่ถูกต้องที่มาจากอัลลอฮ์มาจากรอซูล ให้กับคนในรุ่นหลังพวกเขาก็คือบรรดาตาบีอีน ดังนั้นในขณะที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีชีวิตอยู่ สิ่งหนึ่งที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กำชับ ในหมู่เหล่าบรรดาซอฮาบะห์ นั่นก็คือ ให้พวกเขานั้นได้มี ความรักซึ่งกันและกัน ให้พวกเขานั้นได้มีความเมตตาซึ่งกันและกัน ให้พวกเขานั้น เลือกที่จะ คบค้าสมาคม เลือกที่จะอยู่รวม กับบรรดาคนดีๆบรรดาคนซอเลห์ทั้งหลาย เพราะสิ่งเหล่านี้นั้นจะทำให้ ศาสนาของคนหนึ่งนั้น ประสบกับการยืนหยัดได้ อันเนื่องจากว่าเขานั้น ได้ดำรงอยู่บนศาสนา และก็การขอบเพื่อนนะครับการขอบสมาคมกับสหายนะครับที่เป็นคนที่ดีเป็นคนซอเลห์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวใน ซูเราะตุลฮัชร อายะห์ที่10ว่า วัลลซีนะจาอูมินบะอดิฮิม ยะกูลูนร็อบบะนาฆฟิรลานา วะลิอิควานินัลลซีนะซะบะกูนาบิลอีมาน วะลาตัจอัลฟีกุลูบินากิลลัลลิลลซีนะอามานูร็อบบะนาอินนะกะรออูฟุรเราะฮีม อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่า วัลลซีนะจาอูมินบะอดิฮิม และบรรดาผู้ที่มาหลังจากพวกเขา บรรดาผู้ที่มาหลังจากพวกเขาในอายะนี้ นะครับนั่นก็คือ หลังจากบรรดา มุฮาจิรีน และบรรดาชาวอังซอร บรรดาซอฮาบะห์ กลุ่มชนที่มาหลังจากพวกเขานั้นยะกูลูนะ พวกเขาจะกล่าว จะกล่าวตรงนี้หมายถึงกล่าวโดยการวิงวอนขอดุอาต่อ Allah ร็อบบะนาฆฟิรลานา วะลิอิควานินัลลซีนะซะบะกูนา บิลอีมาน พวกเขาจะกล่าวว่าโอ้พระผู้อภิบาลของเรา ร็อบบะนาฆฟิรลานา ได้โปรดอภัยโทษ ได้โปรดยกโทษอภัยโทษมัฆฟิเราะห์ แก่พี่น้องของเรา แสดงให้เห็นว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ส่งเสริมและกำชับ ให้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายนั้นมีความ เมตตาเอื้ออาทรซึ่งกันและกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การขอดุอาให้ ร็อบบะนะฟิรลานาขอดุอาให้ ได้รับสิ่งที่มันสำคัญที่สุด นั่นก็คือมัฆฟิเราะห์ การได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะลิอิควานินัลลซีนะซะบะกูนาบิลอีมาน และยังขอดุอาให้กับพี่น้องของเราด้วย ซึ่งพวกเขานั้นได้อีมาน ได้ศรัทธา ก่อนหน้าพวกเรา นี่คือลักษณะของผู้ศรัทธา พวกเขานั้นจะขอดุอาให้กับพี่น้องของเขา ในยุคของเขาเอง ในบรรดา คนที่เขารู้จักที่เป็นพี่น้องผู้ศรัทธาด้วยกัน และสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงกำชับก็คือวะลิอิควานินัลลซีนะซะบะกูนาบิลอีมาน และยังขอดุอาให้กับ บรรดาพี่น้องของพวกเรา ซึ่งพวกเขานั้นได้อีมาน ได้ศรัทธาก่อนหน้าพวกเรา ก็คือบรรดาซอฮาบะห์ บรรดาตาบิอีนและบรรดาผู้ที่มาหลังจากบรรดาซอฮาบะห์ ที่พวกเขามีคุณลักษณะเหล่านี้นั้น ไม่ได้ถูกจำกัดว่าจะอยู่ในยุคตาบีอีนหลังซอฮาบะห์โดยเฉพาะ แต่ไม่รวมถึง ผู้ศรัทธาทุกคนอิลายามิลกิยามะห์ไปจนกระทั่งถึงวันกิยามะห์หากพวกเขาได้มีคุณลักษณะนี้พวกเขาก็จะได้รับความเมตตา และอัลลอฮฺตะอาลายังได้กล่าวต่อไปวะลาตัจอัลฟีกุลูบินา กิลลัลลิลลซีนาอามานู ร็อบบะนาอินนะกะรออูฟุรเราะฮีม และอย่าทำให้หัวใจของเรานั้นเกลียดชัง เคียดแค้น ต่อบรรดาพี่น้องผู้ศรัทธาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ อย่าให้หัวใจของเรานั้นเกลียดเคียดไม่ชอบหรือแสดงการเป็นศัตรู นะครับแก่พวกเขาเหล่านั้นอย่าทำให้หัวใจของเรานั้นมีความอิจฉาริษยาใดๆนะครับร็อบบะนาอินนะกะรออูฟุรเราะฮีมพระผู้อภิบาลของเรานั้นพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้ทรงรออูฟผู้ทรงนะครับเอ็นดูนะครับอบอ้อมอารีรอฮีมเป็นผู้ทรงนะครับเมตตาเสมอ ดังนั้นพี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทั้งหลาย วันนี้สิ่งที่เราจะต้องตรวจสอบก็คือ การใช้ชีวิตของเราในโลกดุนยานี้ เมื่อเรา รู้จักว่าใครเป็นผู้ศรัทธา เราก็จะต้องมอบความรักให้กับพวกเขา และพยายามอย่างยิ่งที่จะต้องแสวงหา สหายผู้ศรัทธาให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ เพราะมันจะมีผลอย่างมากในวันกิยามะห์ ดังนั้นใครก็ตาม ที่เขารู้จัก สนิทสนมกับบรรดาผู้ศรัทธา เขานั้นจะได้รับประโยชน์ทั้งในดุนยาและในอาคิเราะห์ ไม่ได้ผู้ศรัทธาที่มีความรักเพื่ออัลลอฮ์ โกรธกันก็เพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา หายกันก็หายเพื่ออัลลอฮ์ไม่หายกันก็ไม่หายเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฟะกอดิซักบัลันอีมานใครก็ตามที่มีคุณลักษณะนี้นั้น อีมานของเขานั้นได้ครบถ้วนสมบูรณ์แล้ว ดังนั้นอายะห์กุรอาน อีกหลายๆบทที่เรานั้น สมควรอย่างยิ่งที่จะต้องใคร่ครวญ เพราะอัลกุรอานนั้นได้ชี้นำแนะนำผู้ศรัทธา ในขณะที่เขาอยู่ในโลกดุนยานี้ก่อนที่เขานั้นจะเสียชีวิต หมดโอกาสที่จะแก้ตัว นะครับก่อนที่จะถึงวันกิยามะห์ที่เขานั้นจะถูกสอบสวน ให้เขาได้เลือก สหายที่จะเป็นเพื่อนกับเขาที่จะอยู่รวมกันนะครับในโลกดุนยานี้นั้นจากบรรดาผู้ศรัทธาบรรดาผู้ที่มีอะกีดะห์ที่ถูกต้องบรรดาผู้ที่นะครับยึดมั่นเคร่งครัดในหลักการของศาสนาจะนำมาซึ่งประโยชน์ทั้งในโลกดุนยาและก็ในอาคิเราะห์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวในซูเราะห์ฟุรกอนอายะห์ที่27อายะห์ที่28น่าเป็นอายะห์ที่น่าคิดมากอายะห์นี้ อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวว่า วะเยามะยะอัดดุซอลิมุอะลายะดัย ยะกูลูยาไลตะนิตตะคัซตุมะอัรรอซูลิซะบีลา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าในวันกิยามะห์นั้น จะมีบรรดาผู้อธรรม ในตัฟซีรได้กล่าวว่าผู้อธรรมในที่นี้คือบิชิรกิฮี ด้วยการตั้งภาคีของเขา วะกุฟริฮีด้วยการปฏิเสธของเขานะครับวะตักซีบิฮีลิรรุซุลด้วยการที่เขานั้นได้ปฏิเสธการยอมรับต่อบรรดารอซูลที่ถูกส่งมา นี่คือลักษณะของอัลซอลิม สภาพของเขาก็คือยะอัดดุซอลิมุอะลายะดัย เขาจะกัดมือของเขาในวันกิยามะห์ เมื่อเห็นสภาพการลงโทษของอัลลอฮฺตะอาลาในวันกิยามะห์ บรรดาผู้อาธรรมทั้งหลาย บรรดาอาชญากรทั้งหลายในขณะที่พวกเขาสร้างความเสียหายบนโลกดุนยานี้จะกัดมือของตัวเอง ทำไมต้องกัดมือของตัวเอง นักตัฟซีรอธิบายด้วยกับสภาพที่หมดหวัง อนาจใจ เศร้าโศกเสียใจ หมดหวัง เพราะไม่มีโอกาสที่จะแก้ตัวแล้ว หมดโอกาสที่จะแก้ตัวแล้ว จนกระทั่งในขณะที่เขากัดมือนะครับพี่น้องเขากล่าวว่ายาไลตานี อิตตะคัซตุมะอัรรอซูลิซะบีลา หากฉันได้ยึดแนวทางรวมกับท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็จะเป็นการดี กล่าวด้วย ถ้อยคำที่หมดหวัง ไม่มีโอกาสแก้ตัว ไม่มีประโยชน์สำหรับคำพูดของเขา ที่ได้กล่าวมาในลักษณะที่ โอดครวญว่า หากในดุนยา ฉันได้ยึดแนวทางของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฉันได้ยึดแนวทางของชาวซุนนะห์ ฉันได้อยู่รวมกับบรรดาผู้ที่ยึดมั่นในแนวทางของซุนนะห์ ก็จะเป็นการดีก็จะเป็นเรื่องดี พี่น้องเห็นหรือยังว่า ในโลกดุนยานี้หากเราไม่เลือก หากเราเลือกอย่างไรเราไม่เลือกเพราะอะไรทั้งหมดนั้นมันจะมีผลในวันกิยามะห์หมดเลย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงได้หยิบยกตัวอย่างนี้ และเขาจะกล่าวต่อไปอีกครับพี่น้องยา ไวละตาไลตานีลัมอัตตะคิซฟุลานันคอลีลา เขาได้กล่าวต่อไป ใครล่ะที่ได้กล่าวต่อไปบรรดาผู้ที่อาธรรมบรรดาผู้ที่นะครับอยู่ในโลกดุนยานี้ปฏิเสธต่อบรรดารอซูลได้ถูกส่งมา ไม่ได้ยึดคนดีเป็นสหาย ไม่ได้ยึดแนวทางของท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต เขาได้กล่าวว่ายาไวละตาไลตานีโอความวิบัติที่ประสบกับฉัน โอความหายนะที่ประสบกับฉัน พอเห็นนรกอยู่ต่อหน้าแล้ว มันไม่ใช่ความดีงามแน่นอน ไม่ใช่ความสำเร็จแน่นอนแต่มันคือความหายนะความขาดทุนที่อยู่ตรงหน้าเขา ลัมอัตตะคิซฟุลานันคอลีลา หากฉันไม่ยึดไม่คบกับเพื่อนคนนั้น นี่คือประโยคที่พี่น้องจะต้อง นำมาคิดและก็ให้ได้รับบทเรียนครับ ไปในวันกิยามะห์ ไปโอดครวญกับอัลลอฮ์ ฉันจะต้องพบกับความสำเร็จอย่างแน่นอนหากฉันไม่ยึดคนนั้นคนนี้เป็นเพื่อนในขณะที่อยู่ในโลกดุนยานี้ ดังนั้นแนวทางของอิสลามแนวทางของซุนนะห์จึงให้เราเลือกคนดีเป็นเพื่อน ให้เราเลือกสหายที่ดีเป็นเพื่อน ท่านอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวว่าเวลาจะปรึกษาใดๆในเรื่องศาสนาแน่นอนต้องปรึกษาผู้รู้ในเรื่องดุนยาก็เช่นเดียวกันจะต้องปรึกษาคนซอและห์คนดีๆคนที่มีความยำเกรงตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่ปัญหาณวันนี้ก็คือ ใครที่ชอบ ลักษณะแบบไหน หมายถึงว่าชอบตามอารมณ์ เขาก็จะไปอยู่กับเพื่อนสหาย ที่ได้มอบความสุข ทางอารมณ์ให้กับเขาซึ่งไม่ได้ใช้หลักการศาสนา นะครับเป็น บรรทัดฐาน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังได้กล่าวอีกครับพี่น้องในซูเราะห์ซอฟฟาต อายะห์ที่22อายะห์ที่23อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวอุชรุลลซีนะซอละมูวะซวาญะฮุมวะมากานูยะอ์บุดูน มินดูนิลลาฮิยะฮดูฮุมอิลาซิรอติลญะฮีม อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าอุชรุลลซีนะซอละมูวะซวาญะฮุม อัลลอฮฺได้มีคำสั่งแก่บรรดามาลาอิกะฮ์จงไปร่วม ใครครับอัลลซีนะซอละมูบรรดาผู้ที่อาธรรม ไปร่วมมาเลย หมายถึงว่ามาร่วมกันก่อนที่จะถูกโยนลงไปในไฟนรก วะอัซวาญะฮุม และบรรดาผู้ที่เหมือนกับพวกเขา คำว่าอัซวาญะฮุมตรงนี้คือบรรดาผู้ที่มีอัชบาฮะฮุมวะอัตบาอะฮุมวะอัมซาละฮุมมีลักษณะที่มันคล้ายคลึง ที่เหมือนกันมีนิสัยเหมือนกันชอบทำสิ่งที่เหมือนกัน แต่เหมือนนาทีนี้นั่น ก็คือสิ่งที่เป็นความชั่ว ไม่ใช่ความดี สิ่งที่เหมือนกันนะตรงนี้ก็คือชอบกระทำสิ่งที่ฝ่าฝืนหลักการของศาสนาเหมือนกันชนิดเหมือนกัน บางตัฟซีรได้กล่าวว่าอัลลุลคัมรมะอะลิลคัมรวะอัลลุซินามาอะลิซินา คนที่ดื่มสุราก็จะถูกให้ร่วมกับคนที่ดื่มสุราในวันกิยามะห์ คนที่ชอบทำซินาอัลลอฮ์ก็ให้มาลาอิกะฮ์จับร่วมไปอยู่กับคนที่ชอบทำซินาในวันกิยามะห์ อุชูรุลลซีนะซอละมุวะซวาญะฮุมวะมากานูยะบุดูนมินดูนิลลาห์และสิ่งที่พวกเขาเคารพสักการะอิบาดะห์ มินดูนิลลาห์อื่นจากอัลลอฮ์ฟะดูฮุมอิลาซิรอตินญะฮีมและจงนำพวกเขาไปสู่การลงโทษที่เจ็บปวด นี่คือสิ่งที่พวกเรานั้นจะต้องใคร่ครวญให้มาก จะต้องใคร่ครวญให้มาก ท่านอับดุลลาห์อิบนุมัสอูดรอฎิยัลลอฮุอันฮุจึงได้กล่าวว่า อย่าได้คบค้าสมาคมกับใคร เว้นแต่ คนคนนั้นนั้นจะทำให้ท่านได้ รำลึกถึงอัลลอฮฺตะอาลา อย่าได้คบค้าสมาคมกับใครอย่าได้ไปนั่งรวมกับใครเว้นแต่คนคนนั้นนั้นจะทำให้ท่านได้ใกล้ชิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่ปัญหาว่าใกล้วันกิยามะห์คนดีคนซอและห์คนที่ยืนหยัดในหลักการของศาสนานั้น ไม่ใช่ว่าจะหาได้ง่ายๆไม่ใช่ว่าจะหาได้ง่ายๆชาวซะลัฟได้กล่าวว่าใกล้วันกิยามะห์คนที่เป็นสหายที่ดีนั้นจะหายากมาก หากท่านได้พบเขาแล้ว ก็จงอย่าปล่อยเขา จงไปทำความรู้จักกับเขา และก็ทำความสนิทสนมกับเขา เพราะเพื่อนที่ดีนั่นคนที่ดีนะครับเขาจะให้ประโยชน์ในเรื่องศาสนามากมาย โดยนี้ท่านเชคอิบนุอุซัยมีนรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาได้กล่าวในหนังสือฮิญยะตุฏอลิบิลอิลม์ ท่านได้แบ่งประเภทของเพื่อน สามประเภทด้วยกัน ประเภทที่หนึ่ง ซอดีกุนมันฟะอะ ซอดีกุนมันฟะอะก็คือเพื่อนที่ หวังในผลประโยชน์ เป็นหลักเลย จะรู้จักกับใครจะคบกับใครจะสนิทสนมกับใครเอาผลประโยชน์เอามันฟะอะเป็นหลัก เป็นหลักเลย หากไม่ได้มีผลประโยชน์กับเขาหากเขาไม่ได้รับผลประโยชน์ใดๆเขาจะไม่ขอบเขาจะไม่คุยเขาจะไม่ยิ้ม ลักษณะเหล่านี้นั้น มนุษย์ส่วนใหญ่นั้น จะมีลักษณะแบบนี้ใกล้วันกิยามะห์ ชาวสลัฟบางท่านจึงกล่าวว่า อรรถรสในการคบค้าสมาคมในยุคใกล้วันกิยามะห์นี่ มันแทบจะไม่มีเลย อรรถรส การคบค้าสมาคมการเป็นพี่น้องในอิสลาม ที่รักกันเพื่ออัลลอฮ์โกรธกันเพื่ออัลลอฮ์หาได้ยากมาก ทั้งที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้ประกาศในอัลกุรอาน ซูเราะตุลฮุจญุรอตอายะห์ที่10อินนามัลมุมินูนะอิควะฟัศลิฮูบัยนะอะควัยกุมวัตตักุลลอฮ์ละอัลละกุมตุรฮามูน อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าแท้จริงบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายนั้นเป็นพี่น้องกัน แม้ว่าจะไม่ได้นะครับเป็นพี่น้องทางสายเลือดทางนะครับ ทางด้านพี่น้องทางสืบสกุลแต่พวกเขาคือเป็นพี่น้องด้วยกับพื้นฐานของอะกีดะห์พื้นฐานของอิสลามภายใต้ร่มเงาของอิสลามฟาสลิฮูบัยนะคอวัย ดังนั้นจงประนีประนอมในระหว่างพี่น้องของพวกเจ้าทั้งสองฝ่ายจงประนีประนอมกัน แสดงว่าการประนีประนอม คือการประนีประนอมให้อยู่ภายใต้หลักการของศาสนาไม่ใช่ให้ตามอารมณ์กัน ดังนั้นใครก็ตามที่ประนีประนอมให้อยู่บน ผลประโยชน์ทางโลกดุนยาอันนี้ไม่เกี่ยวกับอายะนี้นะครับ ไม่เกี่ยวกับอายะนี้ใครก็ตามที่ช่วยเหลือพี่น้อง เพื่อหวังผลประโยชน์ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับอายะนี้แต่อย่างใด วัตตะกุลลอฮ์พออัลลอฮ์ย้ำในท้ายอายะว่าความเป็นพี่น้องจะต้องอยู่บนพื้นฐานของความยำเกรงด้วย ความยำเกรงตักวาเป็นหลัก ไม่ใช่ผลประโยชน์เป็นหลักลานละกุมตุรฮามูนและผลที่ตามมาคืออะไรครับ ผลที่ตามมาก็คือหวังว่าพวกเจ้านั้นจะได้รับความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นซอดีกุนมันฟะอะ เพื่อนที่หวังแค่ผลประโยชน์นั้น นะครับนั่นก็คือ อิสลามไม่อนุญาตให้เราไปอยู่รวมและก็ให้ออกห่างนะครับเพราะมันจะเป็นพิษเป็นภัยกับเราทั้งในเรื่องดุนยาด้วยและก็ในเรื่องศาสนาด้วย ส่วนประเภทที่สอง แต่เชคอิบนุอุซัยมีนรอฮิมะฮุลลอฮ์ได้กล่าวว่าประเภทที่สองก็คือ ซอดีกุลลัซซะ ซอดีกุลลัซซะก็คือเพื่อนที่ นะครับเวลาอยู่รวมกันแล้วได้อรรถรส ได้อรรถรสก็คือมีความสุข ชอบสิ่งที่มันเหมือนกัน นั่งคุยกันได้ทั้งวันทั้งคืน แต่วันนั้นแหละสิ่งที่คุยกัน สิ่งที่ชอบเหมือนกันนั้น มันกลับเป็นสิ่งที่ ไม่มีผลบุญเลยแม้แต่น้อย ไม่ได้เกี่ยวข้องกับศาสนาไม่ได้เกี่ยวข้อง ที่จะทำให้เราใกล้ชิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลยแม้แต่น้อย อันนี้ก็มีมากมายเหมือนกันที่เราจะต้องระมัดระวัง สิ่งที่เราชอบที่เป็นสิ่งมุบาห์ศาสนาก็อนุญาต ให้เราได้พูดคุยให้เราได้ปรึกษาหารือกันแต่จะต้องไม่ทำให้เสียหายในเรื่องศาสนา จะต้องไม่ทำให้เรานั้นฝ่าฝืนหลักการของศาสนา และไม่ใช่ว่าอยู่รวมกันแล้วชอบเหมือนกันแล้วจะพูดคุยกันจนกระทั่งละเลยในเรื่องศาสนาละเลยในเรื่องของการละหมาดให้ตรงต่อเวลาละเลยในเรื่องของการตื่นละหมาดซุบฮีอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ทำลายศาสนาของเรา ทำลายอาคิเราะห์ของเราแล้วพอท่านอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวสะอันตุนนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอายุลอามัลอะฮับบุอิลัลลอฮ์ ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดได้กล่าวถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่า อิบาดะห์ใดอามัลใดที่ประเสริฐที่สุดที่เป็นที่รักยิ่งในอัลลอฮ์ตะอาลา ท่านได้กล่าวว่าหมายถึงท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอัสศอลาตุอะลาวะกติฮาการละหมาดให้ตรงต่อเวลาในเวลาหมายถึงอัวลุลวักในช่วงต้นของเวลาจะมีความประเสริฐ ฟิลอาวาอิลอัลกอเอาอัลเอากาตในช่วงแรกๆของเวลาในทุกๆเวลาในทุกๆวักตูนั่นคือสิ่งที่จะทำให้เรานั้นใกล้ชิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ส่วนเพื่อนประเภทที่สามครับพี่น้อง เพื่อนประเภทที่สาม จะหายากไกลๆวัลกิยามะห์ ท่านเชคอุซัยมีนรอฮิมะฮุลลอฮ์ได้เรียกว่าซอดีกุนฟะดีละห์ เพื่อนที่ประเสริฐเพื่อนที่ดี จะหายากในวัลกิยามะห์ รักกันเพื่ออัลลอฮ์โกรธกันเพื่ออัลลอฮ์ เอาศาสนา เป็นบรรทัดฐานในการขอบค่าสมาคมไม่เอาอารมณ์เป็นใหญ่ รักโกรธเพื่ออัลลอฮ์ให้อยู่ในกรอบของศาสนา และก็เตือนกันได้ ผู้ที่เตือนก็เตือนด้วยความบริสุทธิ์ใจ คนที่รับคำตักเตือนก็รับคำตักเตือนด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์จึงอยู่รวมกันได้ ซอดีกมันซอดีกฟาดีละเนี่ยเป็นเพื่อนสหายที่หายากมากในโลกดุนยานี้ไกลๆวัลกิยามะห์ เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวในวัลกิยามะห์ได้กล่าวสภาพของวัลกิยามะห์ในซูเราะห์ซุครุฟนะครับอายะห์ที่67อันนะคิลาเยามัยซิบะอดุฮุมลิบะอดิลอาดูนอิลลัลมุตตะกีนบรรดาผู้ที่เป็นพี่น้องกัน ในโลกดุนยานี้ ในตัฟซีรอธิบายอัลลัลมาซียะติฟิดดุนยาหมายถึงว่าเป็นพี่น้องกันรักกันชอบกันทำในสิ่งที่เป็นความชั่ว นะคิลาเยามาอิซินในวันนั้นในวัลกิยามะห์ เป็นพี่น้องกันในดุนยานี้สนับสนุนความชั่วรวมกันแต่พอไปถึงวันนั้นหมายถึงวัลกิยามะห์ บะดุฮุม อัลคิลาเยามัยซินบะดุฮุมลิบะดิลอาดูน พวกเขาต่างก็จะเป็นศัตรูซึ่งกันและกันเลย ทั้งที่รักกันในดุนยาแต่รักกันเพื่ออะไรครับเพื่อสนับสนุนเพื่อช่วยเหลือกันในสิ่งที่เป็นความชั่วไปในวัลกิยามะห์ก็จะเป็นศัตรูกันนะครับนอกจากบรรดาผู้ที่มีความยำเกรงหมายถึงอิลลันมุตะฮาบีนะฟิลลาห์บรรดาผู้ที่รักกันต่ออัลลอฮ์รักกันเพื่ออัลลอฮ์อะลาตออะติลลาฮิอัซซะวะญัลละรักกันเพื่อการเชื่อฟังเพื่อตออะห์ภักดีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับก็ขอฝากกับพี่น้องในคุตบะฮ์วันนี้นะครับเพื่อที่จะได้เป็นประโยชน์กับเราในขณะที่เราอยู่ในโลกดุนยานี้นะครับโดยเฉพาะวัยรุ่นคนหนุ่มสาวนะครับและคนทุกๆนะทุกๆวัยนะครับนอกเหนือจากครอบครัวของเราแน่นอนเรามีเพื่อนเรามีสหายเรามีคนที่เราสนิทพูดคุยดังนั้นนะเรื่องศาสนาจึงเป็นเรื่องที่จะกำกับนะครับในชีวิตของเราในทุกๆนะครับในทุกๆการเคลื่อนไหวในทุกๆอิริยาบถในทุกๆการงานและหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าคุตบะห์ในวันนี้จะได้เป็นประโยชน์แก่ตัวผมเองแล้วก็พี่น้องนำไปสู่การยืนหยัดบนหลักการศาสนาที่ถูกต้องเพื่อเราจะได้รับความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งในดุนยาและก็ในอาคิเราะห์ أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ويتولى الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.